สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับแป้งอีกแล้วนะคะ อยู่ที่นี่ที่เดิมค่ะ ร้านสินโกเครื่องดื่ม แต่วันนี้แป้งไม่ได้มาคนเดียว วันนี้แป้งมากับเชฟค่ะ พี่เชฟเม็กพี่เชฟแม็ก วันนี้พวกเราจะมาแนะนำ signature ของร้านเรานะคะ เมนูแนะนำที่ใครมาต้องสั่ง เดี๋ยวมาถามเชฟกันเลยค่ะว่าวันนี้เรามีอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะเชฟ
เมนูแรกนะครับเป็น เล้งต้มยำน้ำข้นนะครับผม แล้วก็มี ผัดผงกะหรี่ทะเลนะครับ แล้วก็มีปีกไก่เลสสินโกนะครับ แล้วก็มีปลาคังผัดฉ่านะครับผม
นี่ปีกไก่เล็กนี่เป็นเมนูใหม่เลยนะคะ แล้วก็วันนี้นอกจากอาหารแล้วเรายังจะมีค็อกเทลนะคะเทลที่ทางร้านเราขึ้นเป็นค็อกเทลแนะนำเลย ราคาจะเริ่มต้นอยู่แค่ 79 บาทเท่านั้น เป็นธรรมเนียมค่ะ ก่อนที่จะชิมอาหารสำหรับแป้งแล้วต้องมีการ ดื่มก่อนนิดหน่อยเป็นการล้างคอนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ
เบิดดีบ่เนี่ย หิวน้ำพอดีแล้ววะ ไอ้เก่งใจกล่องแล้ววะ
เมนูค็อกเทลจะมากินเป็นเหล้าขาวเลยค่ะแซ่บเมนูแรกเอาเมนูไหนก่อนเชฟเขาควรจะกินอันไหนก่อน มาค่ะเมนูแรกนะคะแป้งจะชิมเมนูผงกะหรี่เชฟชิมไปน้ำกันเด้ แซ่บค่ะ เฮ็ดกินเองก็แซ่บลูกค้ามาร้านก็สิได้แซ่บแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นเมนูที่เฮาแบบ แนะนำเลย เมนูต่อไปอย่างค่ะเชฟเล้งต้มยำน้ำข้น เล้งแซ่บค่ะ อันดับแรกเชฟแนะนำให้เรา ซดน้ำซุปก่อนนะคะ มามองดูใกล้ๆค่ะมาเห็นถึงความ เข้มข้นของสีน้ำซุป โอ้ถึงค่ะ ถึง รสชาติถึงนัว เมนูต่อไปค่ะเชฟ
เอาเป็นปลาคังผัดชากันแล้วกันนะครับผม
เมนูนี้คือปลาคังผัดฉ่านะคะ แล้วเราจะใช้ปลาคังจาก แม่น้ำโขงอำเภอโขงเจียม เราจะไปรับมาทุกอาทิตย์
ส่วนปลาคังจะเป็นชิ้นแบบใหญ่ๆแบบนี้บ่มุนบ่แหลกนะคะมันต้องมาเป็นตอนกินอะไรนะคะกินปลาคังแล้วก็มีเครื่อง
เนื้อปลาคังมาเลย เนื้อแบบ ติดมันหนังหนาๆกินกับข้าว รสชาติถึงเครื่องค่ะเพชร แซ่บค่ะ รับรองว่าผิดหวัง ส่วนเมนูนี้นะครับ เมนูสุดท้ายอิหยังก็เสียบ
ปีกไก่เลสสิงโตครับผม
ปีกไก่เลสสินโกเมนูใหม่ คิดคุณโสดมา1 อาทิตย์รสชาติเหมือนทำอร่อยมาแล้ว1 ปี 2 ปี
เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีแต่ว่า อย่าว่าอย่างนี้นะคะเราขออนุญาตใช้มือเลยเพราะว่ามีแต่เราทานคนเดียวเชฟเขาก็ใช้งานด้วยเขาก็ทานบ่อยแล้ว
นี่ค่ะ จะเป็นปีกไก่ราดน้ำซอสแบบยุโรปใช่ไหมเชฟ ยุโรปแล้วก็มาผสมผสานความเผ็ดของไทยนิดหน่อย กินแล้วก็คือกินแบบเป็นกับแกล้มได้ดีเลย ส่วนมากจะสั่งกินไปกับแกล้มค่ะ2 จาน 3 จานก็บ่อยู่กินหลาย รสชาติมันจะออกแบบ หวานๆนัวๆแบบมีเผ็ดเขามาคือยังแบบ เผ็ดแบบพริกผงบ้านเฮานี่นะ แบบ โอ้ยกินเลยละกัน อย่าว่าซิมเถอะ ขออนุญาตกินเลย เซฟกินน้ำกันได้ค่ะเซฟ กินกินกิน ค่ะ และส่วนเมนูทั้ง 4 เมนูที่เราชิมไปวันนี้ก็คือเมนู signature ที่ใครมาต้องสั่งแล้วก็จะเป็นเชฟของเราที่อยู่ประจำร้านของเราจะทำเมนูพวกนี้ เชฟทำอร่อยทุกเมนู แต่อันนี้ถ้าใครเผื่อลูกค้ามาแบบว่า โอ้ยเมนูนี้ร้านไหนร้านนี้เมนูไหนแซ่บต้องสั่งเมนูไหนก็เป็นเมนูที่พวกเราเอามาแนะนำตัวนี้แหละค่ะ วันนี้พวกเราขออนุญาตลาไปก่อนแล้วมาเจอกันในคลิปใหม่อย่างใหม่เมนูใหม่ อะไรใหม่ ๆ ในร้านสินโก แล้วมาเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ